สวัสดีครับ อยู่วันวันสันจะกินตามใจปาก ยิ่งนานวันยิ่งลำบากยากแก้ไข ยิ่งเพิ่มพูนยิ่งสะสมทั้งโรคภัย เพราะตามใจตามปากตามอยากกิน ก็เชื่อว่าเพื่อนหลายคนต่างทนทุกข์ เพราะมัวเพลินกินจนจุกทุกพุงปลิ้น บ้างก็ป่วยบ้างคนตายเพราะปากลิ้น ป่วยเพราะกินต้องระวังต้องชั่งใจ อร่อยลิ้นกินได้ใช่ว่าแปลก ประการแรกต้องคำนึงถึงเงื่อนไข แต่ละจานผลได้รับคืออะไร อย่าได้เผลอกินตามใจให้ระวัง ไตรทวารเป็นช่องทางสร้างปัญหา เริ่มจากตาเห็นรูปรักที่มุ่งหวัง ส่วนจมูกจะรับกลิ่นสร้างพลัง ปากจะลิ้มอย่างจริงจังและตามใจ เตือนตัวเองทุกวันมันน่าเบื่อ แล้วใครเล่าเขาจะเชื่ออย่างไรได้ ในเมื่อเรายังเฝ้ากินเอาตามใจ คงไม่มีใครหน้าไหนเชื่อใจเรา สิ่งสุดท้ายสุขภาพสำคัญสุด เราต้องยอมต้องหยุดเพื่อป้องเขา สุขภาพกายและใจเป็นของเรา เบาได้เบาอดได้อดลดโทษภัยครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ บางครั้งเราต้องขอบคุณทางเดินที่ผิด เพื่อให้ชีวิตได้พัฒนา บางครั้งต้องขอบคุณ <coughs> รอยน้ำตา เพื่อจะได้รู้คุณค่าของภูมิคุ้มกัน